เอาล่ะสวัสดีนะครับ อันนี้เผอิญมีคนขอร้องให้เขียน หรือว่าให้อธิบายเรื่องของ <coughs> ให้อธิบายในเรื่องของการเขียน essay นะครับ เราก็มาอ่านทฤษฎีก่อน ก่อนที่เราจะไปเขียนจริงๆนะครับ เขาบอกว่า <coughs> differences and similarities นะครับ ความแตกต่างแล้วก็ความคล้ายหรือเหมือน ครูคงจะไม่อธิบาย grammar ในเวลาขนาดนี้นะครับ Between a paragraph and an essay พูดง่ายคือ paragraph ก็คือย่อหน้า และ essay ก็คือเรื่องที่เราเขียนเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาเรียกอันนี้เราต้องเข้าใจศัพท์สองคำเนี่ยนะครับ เขาบอกข้อที่ 1 Essay is longer than a paragraph นะครับ Essay เนี่ยมันจะยาวกว่าย่อหน้า คือเรื่องหนึ่งเนี่ยมันยาวกว่าย่อหน้าอยู่แล้ว คือมันประกอบด้วยหลาย ๆ ย่อหน้านะครับ เรื่องหนึ่ง Essay consists of several related paragraphs นะครับ Essay consists of คือประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วย several related paragraph ก็คือประกอบด้วยย่อหน้าที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่องเห็นไหม related that discuss its topic ซึ่งมันจะ discuss หัวเรื่องนะครับ in depth ในเชิงลึก and provides more details supporting information นะครับ แล้วก็มีการเตรียมนะครับข้อมูลสนับสนุนในเชิงรายละเอียดนะครับ details นะครับ พอในลำดับต่อไปนะครับ เขาบอกว่าข้อนี้ the important feature of a paragraph นะครับรูปลักษณ์ที่สำคัญของ paragraph ย่อหน้าเนี่ยนะครับ อันดับแรกต้องมี unity ความเป็นหนึ่งเดียว ต้องมี support การสนับสนุน coherence คือความเชื่อมกัน Unity เขาบอกว่า paragraph ทั้งหมดใน essay เรื่องเนี้ยจะต้อง stick to กับ main point นะครับ ถึงเป็น unity คือมีเอกลักษณ์คือทุกอย่างต้องอยู่ที่จุดสำคัญจุดเดียวใน thesis statement นะครับ thesis statement คืออะไร ก็คือใจความสำคัญนั่นเองที่เราต้องการจะขยายส่วนใหญ่ thesis statement อาจจะมีสัก 2 3 นะครับ ใจความสำคัญแล้วเราขยายเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดู and do not include unrelated details or ideas นะครับ แล้วก็จะไม่รวมรายละเอียดที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับรวมความคิดที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ อันที่ 2 support นะครับสนับสนุนก็คือ support paragraph เนี่ย paragraph ที่สนับสนุนก็ต้อง give facts ให้ความจริงให้รายละเอียดแล้วก็ตัวอย่างเพื่อที่จะอธิบายไอ้ main idea หลักสำคัญ ก็คือไอ้ thesis statement ในหลักสำคัญในของ thesis statement นะครับ coherent คือการเชื่อมเขาบอกว่า it's supporting ideas นะครับการ coherent คือเชื่อมเนี่ยจะต้องมีความคิดเชิงสนับสนุน แล้วก็มีรายละเอียดที่เป็น logically connected นะครับ จะต้องเป็นการเชื่อมที่มีหลักเหตุผล แล้วก็ง่ายที่เราจะ follow คือติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ Part of essay นะครับ Essay เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย three parts นะครับ three parts three main part เลย Introduction ต้องมีส่วนนำก่อนนะครับเขาบอกว่า is the first paragraph in the essay เป็นส่วนแรกนะครับ เป็นย่อหน้าแรกเลย It draws the reader attention นะครับ มันจะต้อง draw คือดึงดูดนะครับ ความสนใจของผู้อ่านนะครับ ความสนใจของผู้อ่าน Introduces the topic นะครับ เราจะต้องให้การแนะนำหัวเรื่องแล้วก็ announces main idea แล้วเราก็จะทำการบอกนะครับ announce แปลว่าประกาศนะครับ ตัวนี้ก็แปลว่าบอก ถึงหลักสำคัญของเรื่องที่เราจะเขียนใน thesis statement นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็น thesis statement สักครู่หนึ่ง <coughs> Body ในส่วนของตรงกลางของเรื่องเนี่ย body เขาบอกว่าเป็น middle part นะครับ เป็นส่วนกลางของ essay ฉะนั้นจะ contain several paragraph นะครับ จะประกอบไปด้วยหลายย่อหน้าทีเดียว ซึ่ง support นะครับ สนับสนุน thesis statement ก็คือไอ้ใจความสำคัญเนี่ยนะครับ Each body paragraph แต่ละส่วน body paragraph ก็จะมี topic sentence นะครับ มีจุดสำคัญอีก เดี๋ยวตัวนี้ครูจะยกตัวอย่าง ตัวนี้อาจจะไม่เข้าใจนะ ซึ่งบอก one point ก็คือ 1 จุดสำคัญของนะครับของ thesis statement แล้วก็ต้อง proof ทางการพิสูจน์ว่ามันมี specific evidence นะครับ มีหลักฐานที่ชี้เฉพาะอะไรบ่งบอกไหมนะครับ ในลำดับต่อไป conclusion นะครับ อันนี้ก็คือการสรุปนะครับ conclusion is the last paragraph นะครับ เป็นย่อหน้าสุดท้าย last paragraph ของ essay แล้วนะครับ และมันจะต้องทำการ sum up main points ก็คือทำการสรุปจุดสำคัญนะครับ ซึ่งได้รับการ discuss โต้เถียงมาใน body ก็คือในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับมาแล้ว ฉะนั้น <coughs> ในส่วนตรงนี้นะครับ The following diagram นะครับ นี่ก็เป็นแผนภาพ ซึ่งแสดงถึง relationships ความสำคัญของ essay part นะครับ อันนี้เป็นส่วนแรก เป็น introductory paragraph คือนำมาเลย นำนี่จะต้องเป็น open sentences ประโยคเปิดนะครับ แล้วก็จะมี thesis statement ก็จะเป็นก็คือ main ไอหลักสำคัญที่เราจะนำไปขยายต่อ ฉะนั้น plan of development นะครับ ความหมายก็คือแผนการที่เราจะขยายต่ออาจจะเป็นจุด 1 2 3 เดี๋ยวตรงนี้จะมีตัวอย่างทั้งหมดอันนี้อาจจะงงนะครับ ส่วนที่ 2 เป็น body paragraph ที่ 1 ก็คือ topic sentence topic 1 จะมีในก็คือ topic 1เราเอาตรงเนี้ยลงมาขยายนะครับ อันนี้ก็จะมีจุดที่ 1 จุดที่ 1 ก็จะมี supporting evidence นะครับ หลักฐานสนับสนุนอาจจะอ้างอิงด้วยความจริง facts detail รายละเอียดนะครับ example etc นะครับ etc และอื่นๆ ในส่วนที่ 2 นะครับ ก็จะมี body paragraph ที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ต้องมี topic ขยายอีก ฉะนั้นก็เหมือนเดิมก็จะมี point นะครับ ก็จะมี supporting evidence นะครับ มีหลักฐานสนับสนุน มีความเป็นจริงคือ facts มี detail รายละเอียด example และอื่นๆนะครับ etc ฉะนั้น paragraph ที่ 3 เหมือนกันนะครับ มี topic sentence แล้วก็มี point ที่ 3 นะครับ ที่เราเอา thesis นี้มาขยาย ก็มี supporting evidence facts detail example ต่างๆ ทีนี้ conclusion นะครับ conclusion ก็ปิดสรุปนะครับ conclusion paragraph ก็คือย่อหน้าที่ทำการสรุป ย่อหน้าทำการสรุปก็จะเป็น conclusion นะครับ การสรุปก็จะเป็น restatements of the thesis นะครับ เราจะต้องทำการ restatement คือย้ำอีกรอบหนึ่งถึงใจความสำคัญหรือ summaries of points ใน first second and third นะครับ หรือทำการสรุปในจุดที่ 1 2 แล้วก็ 3 ตอนนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมที่เราเห็นอย่างคร่าวๆเนาะ อันนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยที introductory นะครับintroduction beginning เนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ introductory sentence ประโยคเปิด ก็จะมี thesis statement คือ main idea มาเลยนะครับ ก็ลงมาย่อหน้าแรก อันนี้เป็นส่วนของ body paragraph นะครับ ก็จะเป็น topic sentence คือดึงจากตรงนี้ลงมา ก็มี support support สนับสนุน ก็ดึงลงมาเป็นย่อหน้าที่ 2 จะเป็น support สนับสนุนอย่างเงี้ยนะครับ topic sentence อีกก็ support นะครับ ตอนนี้ conclusion ก็จะ restatement of the thesis ก็คือย้ำนะครับจุดสำคัญหรือว่าสรุป of the main points นะครับ จุดสำคัญไปอีก ตอนนี้ plan of development นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะเขียนนะครับ เรื่องที่เราจะเขียนมันจะมีเรื่องที่เราจะเขียนนะครับมันจะมีเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องที่เราจะเขียนนะครับ เรื่องที่เราจะเขียน เอาละเรื่องที่เราจะเขียนนะครูจะเริ่มต้นแล้วนะครับ เรื่องที่เราจะเขียนก็จะเป็นนะก็จะเป็นเรื่องของ energy นะครับ energy นะครับ energy sources นะครับ energy sources นะครับ ก็คือแหล่งพลังงานนะครับ A นะครับ dilemma นะครับ dilemma A dilemma for นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับนะครับ for dilemmas for นะครับ 20 20 นะครับ 21st นะครับ 21st ที่ตัวใหญ่ก็ได้เอาเป็นตัวใหญ่ตัวแรกทั้งหมดนะครับ เพราะมันเป็น topic ชื่อเรื่อง century นะครับ of the century อันนี้ก็เป็นชื่อเรื่องของเราละ <coughs> นะครับ เป็นชื่อเรื่องของเราแล้วนะครับชื่อเรื่องของเราเนี่ยนะครับ เป็นชื่อเรื่องของเราเราจะสังเกตว่า energy source นะครับ ก็คือพลังงานนะครับ เป็นซอสก็คือแหล่งของพลังงานที่เป็น dilemma อันนี้ก็แปลว่าภาวะเขาควายนะครับ คือแปลว่าภาวะบีบให้ต้องเลือกนะต้องเลือกนะครับทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสองสิ่งที่อาจจะไม่ต้องการทั้งคู่ หรือว่าอยู่ในภาวะกินไม่เข้าขายไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับสำหรับ 21st century ศตวรรษที่ 21 นะครับตอนนี้อันนี้ครูก็จะมีนะครับมีข้อที่สำคัญนะครับ ข้อที่สำคัญเราต้องมี plans of development นะครับ <coughs> เราต้องมีการวางแผนก่อน ครูก็วางแผนของครูมาแล้วนะครับ ครูก็จะบอกว่า plan ก็คือแผนการของการพัฒนา ก็คือพูดง่ายก็คือ เราจะเขียนยังไงก็ตามให้มันเนี่ยไปถึงขบวนการสุดท้ายของมันนะครับ เขียนยังไงก็ตาม There are three possible solutions. Solution ก็คือไอทางออกของปัญหานะครับ There are แปลว่ามี อย่าลืมนะครับ มันมี solution ทางออกต่อปัญหาที่เป็นไปได้อยู่ 3 ทาง To the ต่อ อันนี้แปลว่าต่อปัญหาปัญหาใส่ the นี่ความหมายก็คือปัญหาที่ครูระบุชื่อนะครับ ของ energy shortage shortage ก็คือการขาดแคลนพลังงาน อันนี้เป็น thesis statement คือใจความสำคัญ <coughs> ตอนนี้อันนี้อาจจะยังงงอยู่นะ ตอนนี้ครูเริ่มมาที่ topic sentence ของการเปิดการเขียน essay เลยนะครับ Improving the efficiencies of electric appliances นะครับ เราจะทำการปรับปรุงประสิทธิภาพของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ and vehicles และก็รวมทั้งยวดยานพาหนะ อันนี้เป็น topic sentence แรกนะครับ เป็นจุดแรกเราอาจจะกล่าวถึง television โทรทัศน์ refrigerator นะครับ ตู้เย็น รถ จากนั้นเราก็จะมี support อันนี้คือเป็นทั้ง support ก็คือจุดสนับสนุนต่อที่เราจะเขียนอันนี้นะครับ อันนี้เป็น topic ที่ 2 นะครับ เราจะ improving our conservation effort นะครับ เราจะปรับปรุงนะครับ improve ปรับปรุงความพยายามในการอนุรักษ์ของเรานะครับ เราก็อาจจะกล่าวในจุดของ support ก็คือกล่าวถึงการ recycling นะครับ use ก็คือการ recycle แล้วก็ using less electricity นะครับ การใช้พลังงานไฟฟ้าซึ่งน้อยกว่านะครับ using less gasoline ก็อาจจะใช้น้ำมันต่างๆ น้อยลงและนี่ที่ 3 นะครับ เราก็จะ finding alternative source of energy นะครับ เราก็จะหาพลังงานทางเลือกสำหรับ energy ก็อาจจะเขียนเกี่ยวกับ solar energy นะครับ เป็นพวกพลังงานทางแสงอาทิตย์ fusion ต่างๆ นี้เป็น support นะครับ อันนี้ essay analysis เราจะวิเคราะห์แล้วนะครับ เราก็มีการวิเคราะห์เรื่องของเราก็paragraph ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะยังงงอยู่นะ เพราะเดี๋ยวครูจะเริ่มเขียนให้ดูนะครับ เราจะกล่าวถึง introductory sentences นะครับ ประโยคนำซึ่งจะ engaged สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องถึงนะครับ ผู้อ่านนะ interest by ได้รับความสนใจโดย giving background นะครับอันดับแรกเราต้องให้ background พื้นฐานพื้นหลังก่อน ข้อมูลเกี่ยวกับ serious problem ปัญหาที่มันค่อนข้างจะ serious หรือเครียดนะครับ ของ energy shortage ทีนี้ the last sentence ประโยคสุดท้ายก็จะเป็น thesis statement ตัวนี้มันจะยังงงอะนะ มันเป็นไอเดียที่เราจะขยายต่อ คือทำไงก็ตามต้องขยายลงมาเรื่อยๆ จนถึงจุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะ offer three possible solution อันนี้เราจะมีทางออกให้ 3 ทางต่อปัญหานะครับ Paragraph ที่2นะครับ first sentence ก็จะเป็น topic นะครับ มันก็จะเป็น it presents มันจะแสดงถึง first solution นะครับ ทางออกที่ 1 ต่อปัญหาการขาดแคลนพลังงานนะครับ อันนี้เราก็มีมาเลยนะครับ แล้วก็เป็น paragraph development นะครับ อันนี้ก็จะรวมทั้ง specific example ตัวอย่างที่ชี้เฉพาะนะครับ specific example specific คือเฉพาะตัวอย่างของ attempts คือความพยายามที่จะ improve พัฒนาปรับปรุง efficiency นะครับ ประสิทธิภาพของอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็ vehicle เครื่องจักร Paragraph ที่ 3 นะครับ ย่อหน้าที่ 3 ครูก็จะกล่าวถึง sentence ที่ 1 คือข้างบนเลยเนี่ย มันจะเป็น topic sentence ซึ่งนะครับ that คือซึ่งนำเสนอต่อ solution คือทางออกที่ 2 นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น point นะครับ paragraph ที่ 4 ก็จะเป็น sentence ที่ 1 ก็คือเป็น topic sentence นะครับ ของเรื่องนะ ก็จะเป็น the best solution ทางออกที่ดีที่สุดต่อ transition นะครับก็คือการ showing the order of the important อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเริ่มเขียนกันเลยดีกว่า เราคงจะเห็นและปิดสรุปนิดนึง conclusion ก็จะกล่าวถึงการสรุปนะครับ ซึ่ง make prediction ของครูเนี่ยจะทำการทำนายนะครับของ the future อนาคต if the problem of energy นะครับ ถ้าปัญหาของพลังงานการขาดแคลนพลังงาน shortage นั่นไม่ seriously solved ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังนะครับ seriously solved ตอนนี้เราลองมาเขียนดูนะครับ ลองมาเขียนดูนะครับ ว่าเราจะเขียนกันยังไง อันนี้ก็เป็นชื่อเรื่องแล้วนะครับ เราได้ชื่อเรื่องของเรามาแล้วนะครับ เราได้ชื่อเรื่องมาแล้วเนาะตอนนี้เราก็เริ่มก่อนเลยนะครับ ย่อหน้าแต่นี้เราอาจจะเกริ่นอย่างที่ครูบอกไว้แล้วตั้งแต่ทีแรกนะครับ ว่าเราจะต้องเกริ่นเปิดเรื่องก่อนนะครับ เราก็เกริ่นเปิดเรื่องก่อน เมื่อเราเกริ่นเปิดเรื่องปุ๊บเราอาจจะบอกว่าเราทั้งหมดเนี่ยมาคาดหวังอะไรดีอะ เชื่อถือต่อพลังงานซึ่งว่ามันจะมีตลอดไปนะครับ เราก็จะเขียนสักหน่อย แล้วก็บอกว่า เราทั้งหมดเนี่ย อันนี้เป็นย่อหน้าที่ 1 อันนี้คือเปิดเรื่องก่อนนะครับ เปิดเรื่องก่อนเราก็บอกว่า all of us นี่เลย all of us เราทั้งหมดนะครับ us มาจากไหน อย่างที่บอกแล้ว we นะครับ เจ้าของคือ our นะครับ กรรมก็คือ us อย่างนี้ นี่เลยนะครับ เราทั้งหมดนะครับ เราทั้งหมดเนี่ยคือต้องเกริ่นก่อนเกินไปแล้วก็ถึงไปจุดสำคัญของเรื่อง แล้วก็เอาจุดสำคัญของเรื่องขยายต่อไปอีกเนี่ยนะครับ of us come นะครับ มาทำไมได้ดีมาเพื่อที่จะ to อันนี้เราเปิดก่อนแล้วตอนนี้ครูจะพูดในช่วงแรกนะครับ เราจะบอกว่าอะไรดีเราบอกว่าเรามาคาดหวังว่าพลังงานจะอยู่ตลอดไปนะ เราอาจจะเกริ่นเพื่อให้คนความสนใจว่าเราขับรถมาเนี่ยเราขับรถอะไรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อน้ำมันหมดเราก็อาจจะทำไม ไปยังที่เติมน้ำมันได้เลยนะครับ แล้วเราก็ ทำอะไรก็ตามทำอาหารทำทุกอย่างอะไรเงี้ยมันง่ายไปหมดเพราะเรามีอุปกรณ์ช่วยเหลือใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าแหล่งพลังงานล่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้อย่างระมัดระวังไหมล่ะเราก็อาจจะถามเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าพลังงานเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เกิดจากน้ำมันนะแต่ปัญหาของพลังงานปัญหาพลังงานคือพลังงานมันจำกัดนะครับพอจากนั้นเนี่ยเราอาจจะบอกต่อว่า แต่เรทการใช้ของเราเนี่ย มันเยอะเกินไปแล้วนะทีนี้ไอ้จุดนี้พอเสนอปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวที่ จะเสนอทางออกต่อ3ทาง แล้วก็เอาไอ้ทาง3ทางเนี่ยมาขยายย่อยากที่1ย่อหน้าที่2ย่อหน้าที่3สรุปอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะพูดเกริ่นนำก่อนเนาะเราบอก all us come to คาดหวังก็คือ expect นะครับ e x p e c t expect อันนี้คือคาดหวังนะครับ หลัง to ต้องต่อด้วยกริยาช่องที่ 1 อันนี้อย่าลืมนะครับ คือช่องที่ 1 ธรรมดาช่องที่ 1 ก็แปลว่า อันนั้นมันเป็นมันไม่ใช่อดีต แล้วก็ไม่ใช่อนาคตนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ come to expect อะไรดีเราคาดหวังว่านะครับ อันนี้ that คุณสมบัติของ that อย่างที่ครูบอกไปแล้วก็คือ ซ้ายนะครับ เป็นประโยค ขวาก็จะเป็นประโยคนะครับ ถ้าเมื่อเชื่อมลิงก์ในลักษณะอยู่ตรงกลางนะครับ expect ว่า นะครับ reliable source นะครับคำนี้ reliable source ก็คือแหล่งพลังงานนะเนี่ยนะครับ แหล่งพลังงานที่ reliable ที่มันเชื่อถือได้ที่มันมีเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ของ พลังงาน energy E N E R G Y ของพลังงานนะครับ ของพลังงาน จะมีอยู่ตลอดไป will will นี่คือจะนะครับ will คือจะตอนนี้ มีให้นะครับ มีให้ก็ใช้ available A V A I L A B L E คือมีให้ตลอดไปคือ available แต่ปัญหาคือ available ตัวเนี้ยมันเป็นคำที่แสดงลักษณะ คำที่แสดงลักษณะเนี่ยจะซ้อนอยู่หลัง will ไม่ได้ อย่างที่ครูเคยอธิบายแล้ว ฉันจะสูงเราจะบอกว่า I will tall คำนี้ประโยคนี้ถือว่าผิดหลักไวยากรณ์นะครับ ฉันจะสูงไม่ได้ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยคำที่แสดงลักษณะจะต้องวางไว้ข้างหลังคำที่บ่งบอกลักษณะ ฉะนั้นเราบอกว่า I will ฉันจะมีลักษณะต้องอยู่หลังตัวนี้นะครับ ฉันจะมีลักษณะสูง เห็นนะ แต่ถ้าเราบอกว่าฉันตัวสูงนะครับ I อย่างนี้ I อย่างนี้นะครับ am คำนี้เป็นอยู่คือก็จริง แต่ถ้าต่อด้วยคำที่แสดงลักษณะจะแปลว่า ฉันมีลักษณะสูง มันจะแปลอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะ ฉะนั้นคำนี้ที่เราหดหายไปก็คือ be นะครับ นี่จะอยู่ในลักษณะนี้ก็คือ be available คือมีให้พร้อมนะครับเราอาจจะยกตัวอย่างหน่อยบอกว่าเราขับรถนะครับก็คือ we ขับก็คือ drive นะครับ อันนี้เราเขียนกริยาที่ 1 ให้หมดนะครับ เราไม่ได้โฟกัสไปที่อดีตอะไรนะ บอกว่าเมื่อเราขับรถของเรา our cars คำว่าของเราตัวเนี้ยนะครับ อย่างที่เราทราบแล้วเนาะ มันหมายถึงว่ามีตัวของผมอยู่ด้วยนะครับ แล้ว car เติม s ก็คือรถหลายๆคัน our car whenever เมื่อไรก็ตามคำนี้นะครับ Wherever ที่ใดก็ตามนะครับ where นะครับ ever คำนี้เป็นคำที่แสดงเงื่อนไข มันเหมือนกับคำว่าถ้านั่นแหละ เห็นนะ แต่มันจะเป็นคำที่บ่งบอกถึงว่าที่ใดก็ตามที่คุณไป ถ้าที่ใดที่คุณไปอะไรเงี้ยฮะ whenever we want ที่เราต้องการครับ นี่ ที่เราต้องการ whenever we want นะครับ ที่เราต้องการ พอบอกปุ๊บตอนนี้เราจะมาแสดงอะไรหน่อย เขาบอกว่า when เมื่อนะครับ อันนี้ยังอยู่ในประโยคที่ครูบอกตามในจุดตรงนี้นะครับว่าเราอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่นะครับ เราอยู่ในขั้นตอน introductory sentence นะครับ ประโยคนำประโยคนำคือเราเกริ่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าใจความสำคัญเพื่อเอาใจความสำคัญนี้ลงมาขยาย ขยาย ขยาย แล้วก็สรุปนะครับ เรายังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่นะครับ คือ introductory sentence คือการเปิดประโยคนะครับ เปิดประโยคในช่วงแรกนะครับ เขาบอกว่าเมื่ออะไรเดีย เมื่อ the gas tank นะครับ the นะครับ the gas tank ความหมายคือไอถังน้ำมันเขาเรียก gas tank นะครับ When the gas tank gets low นะครับ When the gas tank get low อันนี้ต้องใส่คอมมาแล้วนะครับThe gas tank เมื่อ gas tank นะครับคือถังน้ำมันนะครับ get low คือต่ำคือน้ำมันต่ำแล้วนะครับคำนี้มีค่าเท่ากับ is นั่นแหละ นะครับคำนี้สามารถใช้แทน is am are ได้ในบางกรณีนะครับแปลว่าเมื่อถังน้ำมันมีลักษณะลงต่ำนะครับมีลักษณะลงต่ำภาษาไทยเราคงไม่แปลเงี้ยนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้นิดหน่อยอะไรเงี้ย get low นะครับ เราต้องใช้คอมมาเพราะว่าประโยคคำว่าเมื่อ จะต้องมี2ประโยคคือรับกันและกันทั้งสองด้านนะครับเขาบอกว่า when get low นะครับเมื่อต่ำแล้ว เรา pull we นะครับ we pull เดี๋ยวจะบอกความหมายตัวนี้นะ we pull อันนี้ไม่เติม s นะ เพราะว่าไม่ใช่ประธาน he she it เอกพจน์นะครับ เรา pull into pull ต้องคู่กับ into นะครับ into นะครับthe near นะครับ nearest แปลว่าใกล้ที่สุดใกล้ที่สุด nearest gas station นะครับ ไอ้ปั๊มน้ำมันอะอย่างเงี้ยนะครับ nearest gas station เมื่อเรา pull แปลว่าเรา pull into คือเราอาจจะขับรถเข้าไปสู่ข้างในนั่นมันเป็นสำนวนนะครับ pull into near เนี่ยแปลว่าใกล้นะครับ เติม est จะแปลว่าใกล้ที่สุด ซึ่ง near เนี่ยเป็นพยางค์เดียว near เป็นพยางค์เดียว แปลว่าใกล้ นะครับ ใกล้กว่าคือ nearer ใกล้ที่สุดก็คือ the nearest นะครับ ใกล้ที่สุดของ gas station แล้วนะครับ อันนี้เราอาจจะยกตัวอย่างเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นของอะไร เราอยู่ในขั้นของ introductory sentence นะครับ ในขั้นของประโยคปกเราก็ต้องมีการยกตัวอย่างอะไรก่อนที่จะวิ่งเข้าไปสู่ใจความสำคัญ ที่เราต้องการขยาย ฉะนั้นครูยังอยู่ขั้นตอนนี้อยู่นะครับยังอยู่ขั้นตอนนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เสร็จปุ๊บ into the nearest gas station อาจจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมซะหน่อยนะครับ ว่าที่บ้านเงี้ยเราก็บอกว่า at home เนาะ นะครับเราอาจจะยกตัวอย่างนะครับ at home คือที่บ้านเนี่ยนะครับ เราบอกว่าที่บ้าน เมื่อไรก็ตามนะครับ whenever ตัวนี้มีค่าเท่ากับ if คือถ้าเนี่ย แต่แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตาม คือแสดงเงื่อนไขเวลานะครับว่าอันนี้ก็ตอบประโยคเราต้องการที่จะสับเปลี่ยนอุณหภูมิหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราบอกว่า whenever นะครับ whenever ทีนี้ สมมุติเรายกตัวอย่างแล้วนะครับ เพื่อเราจะตัดบทให้มันเร็วขึ้น สมมุติเราแค่เกริ่นนำก่อนเนาะ อันนี้ดีกว่าครูคิดอย่างนี้ดีกว่านะครับพอเราตัดบทอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย สมมุติเราพูดแล้วบอกว่าพลังงานเราใช้อะไรเงี้ยเราต้องการจะมาบอกว่าตรงเนี้ยพลังงานมันจำกัดนะครับ เราก็บอกว่า นะครับ เพื่อเราจะพูดเข้า thesis statement เราบอกว่านะครับ the ตรงนี้นะ the problem นะครับปัญหาที่เราใส่ the เนี่ยเพื่อจะบ่งบอกถึงปัญหาชื่อเรื่องที่เรากำลังพูดถึงนะครับ เราบอกว่า the problem นะครับก็คือปัญหาเนี่ย is ปัญหาเนี่ยก็คือ is นะครับเราบอกปัญหานี้ is this resources นะครับ this resources resources คือทรัพยากรเนาะ แล้วก็มีทรัพยากรหลายอันนะครับ ซึ่งคำนี้มันมาจากคำว่า these นี่แหละ นี่ อันนี้ก็คือใกล้ตัวหนึ่งจำนวนนะครับ แล้วก็ผันเป็นพหูพจน์ของคำนี้ก็คือ these คำนี้คือนะครับก็คือ these นะครับ ก็คือใกล้ตัวหลายจำนวนก็คือเหล่านี้พลังงานเหล่านี้ แล้วบอกพลังงานเหล่านี้นะครับ จำกัดเราก็ต้องใช้ are พลังงานเหล่านี้จำกัดนะครับ เราก็บอกว่า are อย่างนี้นะ พลังงานเหล่านี้จำกัดนะครับ are อาจจะใช้ are finite คือจำกัดนะครับคำนี้แปลว่าจำกัดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคำแสดงลักษณะอย่าลืมต้องอยู่หลัง is am are was were นะครับ เราบอกว่าเป็นพลังงานที่มีจำกัดนะครับ เราอาจจะพูดต่อไปว่าใน rate ที่เราใช้คือเราใช้อย่างหนักนี่เลยนะครับ เขาบอกว่าใน rate ที่เราใช้อย่างหนักนะ แล้วก็บอกว่าเราพบว่าคนที่มีอายุต่ำกว่า 40 ปีเนี่ย ก็จะมาเจอเผชิญปัญหาพลังงานไม่พออะไรเงี้ย และจากนั้นเราก็พยายามวิ่งเข้าสู่จุดที่เราจะไปขยายความต่อนะฮะเราบอกว่าอันเนี้ยพลังงานเนี่ยนะครับเป็นพลังงานที่จำกัดเนาะพลังงานที่จำกัดเราบอกการใช้ปัจจุบันของเรานะครับ at นี่ที่นะ เราบอกว่า our ของเรานะครับ our current นะครับ current แปลว่าปัจจุบันนะ current อัตรา rate of use นะครับ rate of use มันจำกัดนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มใหม่ เขาบอกว่า at our current rate คืออัตราปัจจุบันของเรานะครับ ของการใช้นี่เป็นคำนามเนาะ use คำนี้นะครับ อัตราการใช้ rate ของเราที่การใช้เนี่ยตอนนี้นะครับปั๊บคอมมาซะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะแยกให้มันอะไรอะให้มันเขาเรียกว่าให้มันมาขึ้นอีกใจความหนึ่งให้ชัดเจนนะครับ เราก็บอกว่านะครับ เราจะต้อง we นะครับหรือเราจะบอกว่าเราจะไม่มีน้ำมันปิโตรเลียมใน 30-40 ปีแล้วนะครับ คือไม่มีอีกแล้วนะครับ เราก็บอกว่า we นะครับอะไรเดียเราจะบอกว่าไม่มีพลังงานแล้วนะครับใน 30-40 ปีบอกว่า ตอนนี้ในตัวนี้ we will เราจะแล้วอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือเราจะนะครับ we will out of out of แปลว่าหมดนะครับคำนี้แปลว่าหมด of petroleum นะครับ petroleum นะครับ leum petroleum แต่นี้ปัญหาคือคำว่าหมดเนี่ยมันเป็นการแสดงลักษณะนะครับ ตัวนี้ต้องซ้อนอยู่หลัง is am are was were ก็คือคำว่า be เนี่ยแปลว่ามันจะมีลักษณะหมดของปิโตรเลียม อันนี้ต้องระวังนะครับใน 30-40 ปีนะครับ in นะครับใน 30 นะครับใน 30 ถึง 40 ปีตอนนี้หมดการเกริ่นแล้วนะครับ หมดการเกริ่น อย่างที่ครูก่อนบอกไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือหมดการเกริ่นเนาะ อันนี้หมดการเกริ่นนะครับ อันนี้หมดการเกริ่น <coughs> อย่างที่ครูอธิบายไปแล้วตั้งแต่ทีแรกนะครับ topic sentence นะครับ อันนี้ที่ครูอยู่เนี่ยนะครับอันนี้จะเห็นชัดกว่า เขาบอกว่าครูพยายามเกริ่นก่อน เกริ่นไปเรียกว่าพลังงานทำอะไรจริงมันอาการอย่างครูอาจจะยังไม่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพียงครูต้องการแค่จะสอนเท่านั้น อันนี้ก็จะมากล่าวถึง thesis statement นะครับ อันนี้ก็คือใจความตอนนี้เรากล่าวนี้เสร็จแล้วค่ะเราก็จะพุ่งมาสู่ทางออก 3 ทาง ทางออก 3 ทางนะครับ เพื่อที่จะขยายขยายขยาย ตอนนี้ทางออก 3 ทางจะมีวิธีเขียนอย่างไรนะครับ จะมีวิธีอย่างไร ตอนนี้เราก็จะติดตามในคลิปที่ 2 ครับ